กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยเลยนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานมากนะครับสำหรับการลงคลิปของผมนะครับ หลายๆคนนะครับ หลายๆ คนที่ติดตามผมนะครับ ก็ไปเม้นว่าพี่ตายหรือยังนะ <laughs> พี่ตายหรือยังครับ พี่ถูกรถชนหรือเปล่า หรือว่าพี่นอนโรงพยาบาลนะครับทำไมพี่ถึงไม่ทำคลิปเลย ก็ต้องบอกนะครับว่ากูยังไม่ตาย ครับหลายๆคนที่ติดตามผมนะครับ น่าจะรู้ว่าผมเนี่ย ทำ2อย่างนะครับ ก็คือทำเพจด้วยนะครับทำเพจขาย Netflix ในราคาที่ถูกมากนะครับ แล้วก็2นะครับ ผม ทำ YouTube ด้วย ซึ่งหลังๆนะครับ เวลามันไม่ค่อย balance กันนะครับ หลังๆเนี่ยผมจะทำเพจซะมากกว่า เพราะว่าลูกค้าเยอะมากนะครับ ทีนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับ ว่าประเด็นหลักของคลิปนี้นะครับ ผมจะมาบอกนะครับว่าทำยังไงนะครับ ทุกคนนะครับสามารถดู Netflix นะครับ Netflix ที่เขาซื้อกันแพงๆนี่แหละครับ420 บาท แถมแม่งต้องใช้บัตรเครดิตสมัครแม่งก็ยาก แถม ซื้อแม่งก็แพงนะครับ <laughs> สมัครก็ยากแต่ซื้อแพงอีกนะครับ ทำยังไงถึงจะซื้อได้ในราคา 65 บาท แล้วก็ซื้อได้ทุกคนนะครับ คุณจะมี wallet นะครับ หรือคุณจะมีแค่ธนาคาร จะมีแค่อะไรก็ได้นะครับ คุณสามารถซื้อได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปมีบัตรเครดิตอะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับ ทีนี้ สำหรับวิธีสมัครนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าที่ผมมาทำคลิปนี้นะครับ ที่ผมได้ว่างมาทำคลิปเนี่ยนะครับ เพราะว่า เพจกูถูกปิด นะ <laughs> ครับ เพจของพี่ถูกปิดนะครับ คือ รู้สึกเสียดายมากนะครับ เพจของผมผู้ติดตามก็ หมื่นกว่านะครับหมื่นกว่าก็ อันนี้เพจใหม่ทำแม่งก็ไม่ได้เรื่องนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเหตุผลที่ว่าราคาคลิปนี้นะครับ65 บาท จริงๆ ราคา Netflix ที่ผมตั้งนะครับ ถูกแล้วนะครับ80 บาท จริงๆผมตั้งไว้80 บาท คือถูกมากแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับ เพจผมถูกปิด ของผมเหลือเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ได้ว่างกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมลผมเหลือประมาณรองรับอีก1,000 คนได้อะนะครับ ทีนี้ผมจะโละขายเลยนะครับ30 วันเต็มในราคาแค่65 บาท โอเคนะครับ ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องกันว่า65 บาททำอะไรได้บ้างนะครับ65 บาทของผมเนี่ย อันนี้นะครับผมจะพามาดูว่า ไอ้ แป๊บนึงนะเนี่ย นะครับ มันจะมีหลายโปรสำหรับ Netflix นะครับ มี 99 นะครับ มี 279 มี 349 แต่โปรของผมนะครับ คือ โปร 420 บาท หรือว่าไอ้ 419 บาทนี่แหละครับ 419 บาท มันก็จะสามารถนะครับ ดูความละเอียด Ultra HD ได้นะครับ ดูความละเอียด Ultra HD หรือว่า 4K ได้ ถ้าเครื่องคุณรองรับนะครับ แล้วก็ อะไรอีกอะ ดูบนทีวี ดูบนโน้ตบุ๊กได้นะครับ ซึ่งโปรอื่นๆ โปรถูกๆ มันจะดูไม่ได้นะครับ โปร 99 อะไรนี่มันจะดูไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูว่า ไอ้วิธีการเล่นการอะไรเนี่ย คุณก็แค่ล็อกอินเข้าไปนะครับเนี่ย คุณล็อกอินเข้าไปเสร็จปุ๊บ คุณจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ซื้อกับผมนะครับ คุณจะมี 1 จอเป็นของตัวเองนะครับ 1 Netflix 1 ID มี 5 จอ คุณจะมีจอของตัวเอง คุณแค่ส่งชื่อมานะครับ โอนตังส่งชื่อมาปุ๊บ คุณจะได้นี่เลยนะครับ ชื่อจอของตัวเองซันนะครับ อันนี้ซัน อันนี้ก็แบบ แป๊บนึงนะ โอเค อันนี้ก็เป็นซัน โอปอ ไอหนิง อะไรพวกนี้แหละครับ ก็คือคุณจะได้ 1 จอเป็นของตัวเองนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปเล่นว่าไอ้65 บาทที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ ที่ผมลดราคาลงมาถูกถูกเนี่ย มันสามารถเล่น Netflix ได้จริงหรือเปล่า โอเค ผมพาไป test 1เรื่องนะครับ Happy New Year อะไรยันหว่างยันหว่างอะผมไม่เคยดูเหมือนกันนะ
ไม่เสียเวลาครับเรียนเชิญ
เห็นไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะ cast ภาพวิดีโอมันจะขึ้นหรือเปล่าที่ผมกำลังอัดอยู่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเราอัดคลิป Netflix วิดีโอมันไม่ค่อยขึ้นนะครับ โอเค แต่มันเล่นได้แน่นอนครับ โอเค อีกสักเรื่องนะครับ เห็นไหมครับ สามารถเล่นหนัง Netflix ได้ปกตินะครับ ในราคา 65 บาทสบายๆนะครับ คุณก็แค่นะครับ ทักมาทางไลน์ของผมก็ให้ทักไลน์มานะครับ ผมจะทิ้งไลน์ไว้ โอเค แป๊บนึงนะ ผมหา นี่ไม่เจอ เอาเป็นว่าผมจะทิ้งไลน์ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับ ก็แอดไลน์มานะครับ สำหรับตอนนี้ ผมไม่มีเพจนะครับ หรือผมอาจจะสร้างเพจใหม่นะครับ ในราคา 65 บาท ก็ทักมาทางเพจผมได้นะครับ ใครสะดวกทักไลน์ก็ทักไลน์นะครับ ถ้าผมสร้างเพจแล้วก็ทักเพจมาก็ได้นะครับ ก็แค่นี้แหละ <laughs> อยากจะมาโฆษณาแค่นี้แหละครับว่า เพจ เก่าผมถูกปิดนะครับ ผมก็ลดราคาแล้วครับ จาก 80 เหลือ 65 เอามาซื้อกันเยอะๆนะครับ ก็ดูได้ปกติ แค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หากใครไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันครับ ผมจะมาตอบ ขอบคุณครับ